ลัคนาราศีมีน คนเกิดวันจันทร์ เดือนมิถุนายน 2568 เมื่อดวงดาวเคลื่อนผ่านตำแหน่งแห่งจักรราศี สะท้อนถึงจังหวะชีวิตของผู้มีลัคนาราศีมีน โดยเฉพาะผู้ที่ถือกำเนิดในวันจันทร์ ย่อมได้รับอิทธิพลจากทั้งดาวจันทร์อันอ่อนโยน และดาวพฤหัสบดีผู้ให้ปัญญา ในเดือนมิถุนายน 2568 นี้ ดวงชะตาของท่านเหมือนผืนน้ำที่กำลังสะท้อนแสงจันทร์ บางวันสงบ บางวันสั่นไหว แต่ลึกในนั้นซ่อนพลังแห่งการเยียวยา การเติบโต และการเปลี่ยนผ่านอันงดงาม ดวงดาวจะนำพาอะไรมาให้ท่าน ทั้งในเรื่องการงาน การเงิน สุขภาพ ความรัก และโชคลาภ จะมีวาสนาโชคใหญ่ไหลมาถึงประตูบ้าน หรือสิ่งใดที่ควรระวัง เพื่อไม่ให้เสียทรัพย์ เสียจังหวะ เสียใจ บทความนี้ไม่ใช่เพียงการทำนายเพื่อบอกอนาคต แต่ยังเป็นแผนที่แห่งพลังจิตวิญญาณ ขอเชิญท่านอ่านอย่างตั้งใจ พิจารณาอย่างลึกซึ้ง แล้วจงก้าวเดินด้วยหัวใจที่มีสติ พร้อมเติมพลังบวก ด้วยเคล็ดลับสะเดาะเคราะห์ เสริมดวง และ mindset ที่จะทำให้ชีวิตของท่านในเดือนนี้ เปล่งประกาย แม้ในยามที่ฟ้าครึ้มสำหรับท่านที่มีลัคนาอยู่ในราศีมีน และเกิดในวันจันทร์ เดือนมิถุนายน 2568 นี้ เป็นช่วงเวลาที่ดวงชะตากำลังเคลื่อนผ่านจุดที่ให้บทเรียนในเรื่องจิตใจ ความอดทน การรอคอย และการเปลี่ยนแปลงจากภายในสู่ภายนอก ดาวพฤหัสบดีเจ้าเรือนสุภะส่งพลังให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ พร้อมกับแรงดึงดูดจากดาวมฤตยูและราหูในภพที่เร้นลับทำให้หลายเรื่องในชีวิตดูคลุมเครือ แต่แฝงด้วยโอกาสที่ท้าทาย ยิ่งหากท่านเป็นผู้เกิดวันจันทร์ ซึ่งโดยพื้นฐานมีจิตใจอ่อนโยน มักมีจินตนาการสูง และไวต่อพลังรอบข้าง เดือนนี้จึงขอให้ท่านตั้งหลักให้มั่น ด้วยความสงบภายใน ค่ะ ดวงด้านการงาน เดือนนี้การงานจะเข้าสู่ช่วงที่ต้องใช้ไหวพริบ การประนีประนอม และความสามารถในการประคองสถานการณ์ให้รอดพ้นจากความเปลี่ยนแปลงที่ขุนคองไม่ได้ ท่านที่ทำงานประจำจะมีแรงกดดันจากผู้บังคับบัญชา หรือเพื่อนร่วมงานที่เอาแต่ใจทำให้รู้สึกอึดอัด เหนื่อยใจ และขาดแรงจูงใจในการทำงาน แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังไม่ควรรีบร้อนลาออก หรือเปลี่ยนแปลงใดๆ ควรรักษาสถานะไว้ก่อน เพราะปลายเดือนจะมีโอกาสที่งานจะคลี่คลาย และได้รับการยอมรับจากผู้ใหญ่ที่เคยมองข้ามท่านไปสำหรับท่านที่ทำงานส่วนตัวหรือค้าขาย การปรับตัวให้เข้ากับความต้องการของลูกค้า จะเป็นปัจจัยหลักของความอยู่รอด ช่วงต้นเดือนอาจมียอดขายนิ่งเงียบ แต่หลังวันที่ 18 เป็นต้นไป ดาวการเงินและดาวเจรจาจะโคจรส่งผลดีทำให้ยอดขายพุ่งขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัว ควรเตรียมสินค้าและบริการให้พร้อมคำเตือนสำคัญในเรื่องการงานคือ ห้ามนำเรื่องส่วนตัวเข้ามาปะปนกับงาน และระวังการไว้ใจคนใกล้ชิดเรื่องธุรกิจ เพราะอาจโดนหักหลังแบบไม่ทันรู้ตัว ถึงอย่างนั้น ดวงด้านการเงิน แม้สถานการณ์การเงินของท่านในเดือนมิถุนายน จะไม่ได้ลำบากถึงขั้นขัดสน แต่ก็ไม่ใช่ช่วงเวลาที่ควรใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายโดยเด็ดขาด มีแนวโน้มรายจ่ายจะสูงเกินคาด โดยเฉพาะรายจ่ายที่เกี่ยวกับครอบครัว บุตรหลาน หรือการซ่อมแซมที่อยู่อาศัย อย่างไรก็ตาม ยังมีโชคทางการเงินผ่านทางผู้ใหญ่ หรือคนที่เคยช่วยเหลือท่านไว้ อาจได้รับเงินคืนจากลูกหนี้เก่า หรือได้ของมีค่าที่ไม่คาดคิด ท่านที่รอคอยข่าวดีจากการทำเรื่องกู้หรือลงทุน จะมีแนวโน้มได้รับการอนุมัติในช่วงปลายเดือน โดยเฉพาะผู้ที่ดำเนินการไว้ตั้งแต่เดือนเมษายน หรือพฤษภาคม คำแนะนำคือ อย่าให้ใครยืมเงินในช่วงนี้ แม้จะเป็นคนใกล้ตัว เพราะมีเกณฑ์ถูกชักดาบโดยไม่ตั้งใจ ดวงด้านสุขภาพ สุขภาพในเดือนนี้ต้องระวังปัญหาเกี่ยวกับระบบน้ำในร่างกาย เช่น การติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ ภูมิแพ้ น้ำหนักขึ้นโดยไม่ทราบสาเหตุ หรือความดันโลหิตที่ไม่สมดุล อารมณ์แปรปรวนง่าย เนื่องจากดาวจันทร์ส่งผลด้านจิตใจโดยตรง หากรู้สึกเหนื่อยง่าย ขี้ล้า หรือมีอาการซึมเศร้าเป็นพักๆ ให้สังเกตว่าตัวเองกำลังจมอยู่กับความคิดเชิงลบเกินไปหรือไม่ เพราะราศีมีนเป็นราศีที่เชื่อมโยงกับจิตใต้สำนึกอย่างมาก ควรหมั่นพักผ่อนให้เพียงพอ นั่งสมาธิหรือเดินเล่นใกล้น้ำเพื่อปรับพลังชีวิตให้สมดุล คนที่มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับไต ระบบย่อยอาหาร หรือเบาหวาน ต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษ โดยเฉพาะผู้ที่อายุ 40 ปีขึ้นไป ดวงด้านความรัก ความรักของท่านในเดือนนี้มีพลังงานแบบสองขั้ว บางช่วงเหมือนรักพุ่งทะยานหวานชื่น บางช่วงกลับเหมือนใจห่างไกลกว่าทะเลทราย สำหรับคนโสดจะพบคนที่ทำให้รู้สึกเหมือนรู้จักกันมานาน แม้เพิ่งเจอกันไม่นาน แต่ต้องระวังว่าอาจเป็นเพียงคนผ่านมาให้บทเรียน ไม่ใช่คู่แท้ที่ควรยึดติด ดังนั้นไม่ควรรีบตัดสินใจอะไรเร็วเกินไป สำหรับคนมีคู่ อารมณ์จะมีผลต่อความสัมพันธ์อย่างชัดเจน คำพูดบางคำอาจกลายเป็นชนวนให้เกิดความเข้าใจผิด ควรลดความคาดหวังลง ฟังกันให้มากขึ้น อย่าพยายามควบคุมหรือเปลี่ยนแปลงกันในช่วงนี้ เพราะอาจนำไปสู่การห่างเหินอย่างถาวร ถ้าท่านกำลังอยู่ในความสัมพันธ์ที่คลุมเครือ เดือนนี้คือเวลาที่ควรเผชิญหน้ากับความจริง และตัดสินใจเพื่อรักษาหัวใจของตัวเอง ดวงด้านโชคลาภและการถูกหวยรวยครับ เดือนนี้ดวงโชคลาภมีมาเป็นระลอกเหมือนเกลียวคลื่น ไม่ใช่คลื่นยักษ์ แต่ก็ไม่ไร้แรงส่ง ท่านมีเกณฑ์ได้โชคลาภเล็กๆ น้อยๆ จากของเก่า ของสะสม ของที่ตกหล่น หรือเลขที่เกี่ยวกับผู้ใหญ่ในบ้าน เช่น เลขที่บ้าน เลขทะเบียนรถที่ใช้นานแล้ว ช่วงที่เด่นเรื่องโชคลาภที่สุด คือระหว่างวันที่ 15 ถึง 27 มิถุนายน โดยเฉพาะช่วงวันพระหรือวันจันทร์ เลขที่ควรเสี่ยงให้จับตามอง คือเลข 6 0 2 5 และเลขซ้ำ เช่น 66 หรือ 22 อย่างไรก็ดี ควรเสี่ยงโชคในระดับพอประมาณ อย่าโลภมาก เพราะมีเกณฑ์เสียมากกว่าได้หากฝืนดวงจนเกินไป เคล็ดลับสะเดาะเคราะห์เสริมดวง 1. ทำบุญเกี่ยวกับน้ำหรือสัตว์น้ำ เช่น ปล่อยปลา ปล่อยเต่า ถวายข้าวปลาอาหารให้วัดที่อยู่ริมน้ำ หรือเติมน้ำที่ศาลเจ้าแม่ทับทิม ช่วยลดเคราะห์เรื่องอารมณ์ ความเศร้า และพลังงานด้านลบ 2. สวดมนต์บทพาหุงมหากา และบทโพชฌังคะปริตทุกคืนก่อนนอน7จบ เพื่อเสริมพลังจิตให้มั่นคง 3. จุดธูป5ดอกกลางแจ้ง แล้วอธิษฐานถึงพระแม่จันทร์ในคืนวันจันทร์ เพื่อขอให้พลังแห่งจิตและน้ำในกายสมดุล ควรทำเป็นประจำในคืนวันจันทร์ 4. บูชาเทพประจำวันจันทร์ เช่น พระจันทร์ พระแม่อุมา หรือพระแม่ลักษมี ด้วยดอกไม้สีขาวหรือสีครีม ผลไม้หวานและน้ำสะอาด จะช่วยเปิดทางเรื่องเมตตาและการอุปถัมภ์ Mindset ในการใช้ชีวิตให้มีความสุข 1. ยอมรับความเปลี่ยนแปลงด้วยใจเป็นกลาง เพราะราศีมีนเป็นราศีที่เปลี่ยนแปลงเร็ว หากท่านฝืนกระแสดวงชะตา ท่านจะเหนื่อยและหมดแรง แต่ถ้ายอมลื่นไหลไปตามน้ำ ท่านจะพบทางออกที่นุ่มนวลเสมอ 2. อย่าคาดหวังให้คนอื่นเข้าใจเราเสมอไป ท่านอาจมีความรู้สึกลึกซึ้งเกินกว่าที่ใครจะเข้าถึงได้ ให้เรียนรู้ที่จะรักตัวเองในความไม่สมบูรณ์ และยอมรับว่าบางครั้งการอยู่คนเดียวก็ไม่ใช่ความพ่ายแพ้ 3. ใช้ความฝันเป็นเข็มทิศ แต่อย่าทิ้งการกระทำในชีวิตจริง ราศีมีนมีพลังจินตนาการสูง ควรแปลงพลังฝันให้กลายเป็นพลังสร้าง และลงมือจริงวันละนิด เพื่อสะสมพลังให้เกิดผลที่ยิ่งใหญ่ 4. ทุกอย่างล้วนเป็นบทเรียนไม่ใช่กรรมติดตัว แม้เจอคนผิด เจอเหตุการณ์ล้มเหลว ขอให้ใช้ใจนักเรียนไม่ใช่ใจผู้พิพากษา เมื่อเรียนรู้ได้ ท่านก็จะหลุดพ้นจากการยึดติดที่บั่นทอนจิตใจ คำอธิษฐานประจำเดือนมิถุนายนสำหรับผู้ลัคนาราศีมีนเกิดวันจันทร์ ข้าพเจ้า ระบุชื่อนามสกุล ผู้เกิดในวันจันทร์ ลัคนาราศีมีน ขออัญเชิญพลังแห่งจันทรา และพระโพธิสัตว์แห่งเมตตาธรรม จงเปิดทางชีวิตให้ข้าพเจ้า มีสติ มีความสงบในใจ มีปัญญาเห็นหนทางแห่งโชคลาภ สุขภาพและความรัก ให้ทุกข์เบาบาง ให้พลังชีวิตฟื้นคืน ขอให้ทุกความฝันที่ดีงามจงเกิดผลในทางที่เหมาะสมด้วยเถิด แม้ดาวจะโคจร และกาลเวลาจะหมุนเปลี่ยน แต่จิตใจที่มีสติและความหวังจะเป็นดวงดาวนำทางอันมั่นคงของชีวิตเสมอ สำหรับผู้ที่มีลัคนาราศีมีน และเกิดในวันจันทร์ ดวงชะตาในเดือนมิถุนายน 2568 นี้ อาจเปรียบได้ดั่งการเดินทางผ่านทะเลที่มีทั้งกระแสลมสงบ และเกลียวคลื่นลึก ความสำเร็จอาจต้องแลกมาด้วยความเพียร ความรักอาจต้องรักษาด้วยความเข้าใจ และโชคลาภอาจต้องรอคอยด้วยความอดทน แต่ทุกสิ่งล้วนมีจังหวะของมัน และเมื่อจังหวะนั้นมาถึง ท่านจะรู้สึกได้ด้วยหัวใจ หากบททำนายนี้พอจะเป็นเสมือนแสงตะเกียงนำทาง ก็ขอให้ท่านใช้มันอย่างมีสติ และไม่ยึดติดจนลืมการกระทำ เพราะแม้ดวงชะตาจะชี้แนวโน้มของชีวิต แต่ความกล้า ความคิด และการลงมือทำเท่านั้น ที่จะเปลี่ยนทางเดินของโชคชะตาอย่างแท้จริง คำอวยพรแด่ชาวลัคนาราศีมีน ที่เกิดในวันจันทร์ ประจำเดือนมิถุนายน 2568 ขอจงมีความสุขสงบในจิตใจ มีแสงสว่างแห่งปัญญานำทางชีวิต ขอให้ทุกการกระทำประสบผลดีในกาลอันควร ขอให้รักที่แท้จริงปรากฏในชีวิต ขอให้ทรัพย์และโชคลาภไหลมาอย่างอุดมสมบูรณ์ โดยไม่เบียดเบียนกรรม และขอให้ท่านมีพลังใจเข้มแข็ง เผชิญทุกสถานการณ์ด้วยรอยยิ้มที่เปี่ยมด้วยความเข้าใจ ขอให้เดือนมิถุนายนนี้เป็นช่วงเวลาที่งดงาม และเป็นจุดเริ่มต้นแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ดีสำหรับชีวิตของท่าน หากบททำนายนี้ให้แรงบันดาลใจ โปรดส่งต่อกำลังใจนี้ให้กับผู้อื่น กดไลค์ แชร์ หรือบอกต่อ เพื่อเป็นแสงเล็กๆ ที่ส่องทางให้กันและกัน ขอขอบพระคุณที่ฟังคลิปเราจนจบนะคะ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องกวางน้อยราศีเสริมดวงกันด้วยนะคะ ถ้าหากคลิปนี้โดนใจคุณมากๆ ก็ช่วยกด Super Thanks ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ